สวัสดีครับ มีโปรเจกต์เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะครับเทรดไปยัง Bitkub นะครับ ผ่าน MT4 โดยตรงเนาะมาให้ดูกันก่อนเนาะก่อนที่จะ ทำเป็นตัว ที่รับสัญญาณจาก indicator นะครับ เพื่อจะส่งไปตลาด Bitkub เนาะ ไปตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับ ผ่าน Bitkub นะ ก็ ตัวนี้เป็นตัวต้นแบบนะตัวนี้ผมจะ ต้องใส่ตัว Secret Key API Key แล้วก็ Secret Key นะครับ ผมจะขอลงไปที่ Doge นะครับ DOGE นะครับ ประมาณนี้นะ ตอนนี้ ในส่วนของ Doge นะครับอยู่ที่ 6.3 เนาะ ผมจะลองส่งไป อันนี้เป็น Limit Order นะครับ ผมจะส่งไปที่ 5 บาทนะครับราคา 5 บาท แล้วก็ volume แค่ 10 บาทเนาะก็คือผมจะซื้อในราคา 10 บาทไทยนะครับ ในขณะที่ Doge ราคาที่ 5 บาทนะ เป็น limit นะครับ จากนั้นเราก็ทำการส่งนะครับ ตอนนี้ก็บอกรายงานว่าตอนนี้ส่งไปเรียบร้อยแล้วครับ no error เลย request success นะครับ ให้ดูได้ไงเนาะ เราก็อาจจะต้อง ไปคู่เงินอื่นก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับมานะก็จะเห็นว่าตอนนี้ มาแล้วนะครับ buy 5 บาทของผมมาแล้วนะ buy เพิ่มได้ไหมมาเอาสัก 4.5 บาทนะครับ10 บาทเหมือนกันเนาะเรากด buy นะครับ ผมก็จะเปลี่ยน คู่นะตอนนี้ก็มาแล้วนะครับ 4.5 บาทก็จะได้ 2.22 นะครับ อันนี้เป็นโปรเจกต์เริ่มต้นนะครับ ก่อนที่จะไปใส่ indicator นะ ผมมองถึงว่าถ้าเราใส่ indicator เข้าไปเราก็จะสั่งซื้อขายได้แบบ forex นะครับ แต่ว่า มันก็จะ ไม่เหมือนสักเท่าไหร่เนาะ มันเหมือนกับซื้อหุ้นนะครับ เพราะว่าตัวนี้พอเราซื้อปุ๊บเนี่ย มันจะกลายเป็น asset ของเราเนาะ ถ้าเราได้ราคามาปุ๊บ มันจะเป็นกลายเป็น asset นะครับ เวลาเราขายเนี่ย มันก็จะมาไม่เหมือนกับ forex สักเท่าไหร่เนาะ โอเคหวังว่าข้างอนาคตน่าจะ อนาคตใกล้นี้นะ น่าจะเสร็จนะครับ โอเค ผมจะทำการปิด ตัว limit order พวกนี้นะครับ ออกไปเนาะ โอเค ผมจะปิดตัว 4.5 บาทก่อนนะครับ ซึ่ง ในนี้ผมยังไม่ได้โชว์เรื่องของ ticket ให้ดูนะเพราะมันส่งออเดอร์ไปแล้ว แต่ว่า ticket มันไม่ได้โชว์ให้นะครับ ผมก็จะส่ง close เข้าไปนะ ปิดปุ๊บนะครับก็ no error นะครับ เหมือนเดิมนะ ผมก็จะเปลี่ยน ก็จากนี้ก็เหลือแค่ 5 บาทนะครับ ผมจะปิดอีก limit หนึ่งนะ โอเค กด close นะครับ no error นะครับนะเรียบร้อยแล้ว หายไปแล้วนะครับ ตอนนี้ ไม่มีออเดอร์แล้วเนาะถ้าเราอยากได้เราก็กดราคาที่เป็นราคา market นะครับ หรือว่าราคาที่สูงกว่าเนาะ มันก็จะได้ เหรียญนี้ออกมาเนาะ โอเค ตัวนี้ก็เป็นต้นแบบนะครับ มาให้ดูก่อนเนาะ ก่อนที่จะ เป็นงานจริงเนาะงานจริงอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ก่อนที่จะคิด process มันออกเนาะตอนนี้เป็น ตัวโปรเจกต์ง่ายๆก็ เอาไว้เจอกันใน คราวหน้าแล้วกันเนาะตอนที่มันสำเร็จนะครับ สวัสดีครับ